ลาโดนทัวร์ลงหรืออะไรวันนั้นพี่อยู่กับมันยังไงที่พี่ไม่เป็นซึมเศร้าไม่นอย
พี่อยู่กับปัจจุบันมันมาเพราะอะไรเรารู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรมันมีเหตุ มันจึงต้องเกิดผลขึ้นมาเราก็ตั้งสติอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่กับมันอยู่ณตรงนั้นว่าอ่ะโอเคเข้าใจแล้วเขาไล่ฉันออกจบ
เวลาโดนทัวร์ลงหรืออะไรวันนั้นพี่อยู่กับมันยังไงที่พี่ไม่เป็นซึมเศร้าไม่นอย
พี่อยู่กับปัจจุบัน พอมันเกิดเหตุการณ์ปั๊บจำไว้เลยนะดาด้าดาด้าต้องทำให้ได้เลยนะดาด้าต้องอยู่กับปัจจุบัน อะไรเกิดเนี่ยคือมันเกิด
ค่ะ
ตั้งอยู่ และเดี๋ยวมันก็จะดับไป
อืมใช่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเป็นสัจธรรม
ค่ะ อืม
มันมาแล้วมันก็ผ่านไปมันมาเพราะอะไรเรารู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรมันมีเหตุ มันจึงต้องเกิดผลขึ้นมาเราก็ตั้งสติอยู่ตรงนั้นน่ะ